โอ้ยวิน
ก็รู้แล้วว่าวินไงก็ผมเป็นวินอยู่แล้วไม่ต้องเรียกผมบ่อยผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ไกลไม่ต้องเรียกอะไรขนาดนั้นขึ้นมาแล้วครับคุณศรีไปที่ คุณศรี วินไหมครับ
วิน
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ขึ้นได้อะไรกันสักทีแล้วเออเอาไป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  เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรียกอยู่นั่นน่ะวิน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 ไอ้วินไอ้วิน
โอ้ยวิน
โอ้ยก็อยู่นี่ไงจะเรียกทำไมนักหนาคุณศรีโอ้โหแถวนี้ไม่มีรถใครหรอกครับมีรถผมอยู่คันเดียว อ้าวคุณศรีนะ ไปคุณศรีไปนะขึ้นแล้วครับผมคุณศรีก่อนนะครับผมก่อนเอวนะครับผม ไปเลยเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้คุณเป็นศรีครับคุณเป็นศรีจะไปไหนครับ อ้าวคุณเป็นศรีคุณเป็นศรีต้องบอกผมนะครับว่าจะไปไหนผมจะได้ไปส่งถูกครับคุณเป็นศรี โอ้โหสรุปจะไปไหนเนี่ยคุณเป็นศรีเฮ้ยคุณเป็นศรีอ้าวเฮ้ย คุณเป็นศรี ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะเนี่ยคุณเป็นศรี คุณเป็นศรี
วิน
โอ้ยอยู่นี่ไงขยันเรียกยังนิ่งรำคาญแล้ววะเนี่ย
ครูเพ็ญศรีคะ
โอ้ย
ครูเป็นไรคะครู
วิน
ก็นี่ไงผมอยู่นี่เขาเขาจะไปมอเตอร์ไซค์ผมว่าเขาเรียกวินอยู่แต่ผมก็มาจอดพอดี
วิน
ก็อยู่นี่ไงโอ้ยเป็นครูได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยพี่ เขาอะไม่ได้เรียกพี่ครูเขาเป็นคนอีสานเขาวินหัวก็คือเวียนหัวนั่นแหละ
เออวิน